สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษครับผมร้าน พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม มื้อนี้มียันอ่ามียันมาพัดว่ามีคูโบต้าขนาด สามสิบสี่ แรงเข้ามาใหม่หนึ่งรายการนะครับผม ก่อนเข้าคลิปก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อครับผม เพื่อมุ่งสู่ สามหมื่น sub ครับผม ผู้ใดกดแล้วก็ขอให้เฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับผม อ่ะมาเบิ่งคันนี้ครับผม L สามสี่ศูนย์แปดครับผม เป็นรถตีเทิร์นนะครับผมคันนี้เพิ่นมาเปลี่ยนเอาคูโบต้าสี่สิบแรงไปนะครับผม เปลี่ยนเอาคูโบต้าสี่สิบแรงไป ครับผมก็ขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อครับผม ส่วนคันนี้ก็ เอามาเป็น ตัวตีเทิร์นนะครับผมตีเทิร์นแลกเปลี่ยน สามสิบสี่แรงครับผมปีห้าสอง ปีห้าสอง เอกสารเล่มชุดโอนนะครับผมมีเล่ม ชุดโอนนี่แต่ว่าบัตรประชาชนนี่หมดอายุนะครับผมหมดอายุมกราหกเจ็ดนะครับ บัตรประชาชนหมดอายุแต่ว่า บัตรประชาชนนะครับ ผู้ผู้ถือบัตรนั่นก็ อายุเกินหกสิบแล้วล่ะครับผมอายุเกินหกสิบปีแล้วแต่ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนว่าบัตรประชาชนหมดอายุครับผม เพื่อท่านใดที่อยากเอาไปโอนนะครับ อยากมีปัญหาในเรื่องการโอนที่หลังนะครับผมก็เลยต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับผม ส่วนท่านใดบ่โอนก็บ่เป็นหยังครับใส่กันยาวๆใส่ไปเรื่อยๆมีเล่มมีชุดโอนมีใบซื้อขายให้อยู่แล้วครับผม ราคากะคันนี้ก็บ่สูงบ่สูงมากนะครับผม สภาพเครื่องเกียร์แจ๋วนะครับผม รถบ่ทันได้ล้างก็มีคราบแน่ ยางหน้าหลังใส่กันโดนๆยางหน้านี่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้นะครับหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ยางหลังนี่แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผม ยางหลังงามๆ ผานหลังนี่เป็นผานหกนะครับ โค้งงามใบงามนะครับผมผานหก หางเหิงบ่มีกระตุกเกียร์บ่มีหลุดโฟร์วอล์กโฟร์วิวใส่งานได้ปกตินะครับ ผานนี่บ่มั่นใจว่ายี่ห้อใดนะครับผม แต่ว่ากับ เหลื่อมม่องๆนะครับผม เพราะว่าเจ้าของเดิมก็ใช้งานซุมื้ออยู่ครับผม ผมดันหน้าเพิ่นก็ดันอยู่ แทบจะทุกมื้อเพิ่นว่าครับก็ใช้งานเรื่อยๆเพิ่นว่า ดันเล็กๆน้อยๆแต่ก็ได้ดันเรื่อยๆเพิ่นว่าครับผม เข้ามาก็รีวิวให้เบิ่งก่อนนะครับผม เครื่องนี่สตาร์ทง่ายครับผมบ่เผา หางหลังนี่บ่มีกระตุก เครื่องถ่ายก็ค่อนข้างเงียบครับผม วิดีโอวิดีโอก็ใช้งานปกติแหละครับ เสียงเครื่องนี่นิ่มๆครับ เครื่องบ่ไอน้ำบ่ดัน เครื่องกับเครื่องเดิมนะครับ วาล์วเดิม คอนทักบ่เคยตัดซะด้วยซ้ำครับผมเกียร์บ่เคยเปลี่ยน ซีลหลอดนี่แนมบ่ออกน่าจะมีการเปลี่ยนซีลแล้วล่ะครับผม เพิ่นเฮ็ดไอ้หม้องวางของด้านหน้า ไว้นำนะครับผม ปั๊มน้ำแห้งดีครับน้ำบ่ดันครับผม เงียบกริบครับบ่มีไอ ลูกปืนด้านหน้ากะหน้าฝั่งขวาก็มีหลวมแน่ครับผม ลูกหมากจะมีหลวมครับเดี๋ยวแก้ไขให้ครับ ฝั่งซ้ายก็มีหลวมนะครับ ลูกหมากก็หลวมเดี๋ยวแก้ไขให้ครับตัวนี้ ให้เบิ่งโฟร์วิวครับ โฟร์วิวก็ถือว่ายังใส่ได้ปกตินะครับผม ใส่ได้ปกติใส่งานได้ปกติครับผม ครับผมท่านใดสนใจก็โทรมาติดต่อสอบถามกันได้ครับศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม อำเภอเบญจลักษ์ครับผมจังหวัดศรีสะเกษครับผมอยู่ในอำเภอเบญจลักษ์นี่แหละครับผมมาบ่ฮอดจอดบ่ถึงจังใดก็โทรมาครับ ขอบคุณหลายๆครับผมที่เข้ามารับชมครับผมถ่ายคลิปกะเช่นเดิมครับผมฝากกดติดตามให้นำเด้อครับผมเพื่อมุ่งสู่ สามหมื่น ซับครับผม ถ้าตกบกพร่องตรงใดก็สามารถคอมเมนต์มาติติงได้เลยครับผม เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยหลายๆครับผมว่าจะได้ล่วงเกินว่าจะได้เว้าบ่เพราะบ่ม่วนสนะอ่าบ่สนอหูกะ ขอโทษขออภัยหลายๆครับผม ขอปิดคลิปไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณหลายๆ ขอให้เฮงๆรวยๆครับผมบ่เจ็บบ่จนจากใจ พี ซี Tractor ครับผม สวัสดีครับ